เสียงที่คุณไม่อยากได้ยิน ทุกคำกระซิบคือความตาย ฟังให้จบถ้าคุณกล้า เสียงนี้จะตามคุณไป เสียงนี้จะตามคุณไป เมื่อความตายกระซิบข้างหู กับรายการกระซิบมรณะ รายการที่จะพาคุณขนลุกขนพองกับเสียงกระซิบจากโลกลึกลับ คืนนี้คุณพร้อมฟังหรือยัง กับเรื่องราวภายในค่ำคืนนี้อย่าง เชื้อโรคตอนที่หนึ่ง เสียงบีบแตรดังขึ้นในยามเช้า ขณะคอร์เนเลียเปิดประตูเดินออกมาจากบ้านพ่นควันบุหรี่ออกมาจากปาก หันมองยังพีตาที่นั่งอยู่ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก สีดำเงางาม เมื่อมันสะท้อนแสงแดดในยามเช้าก็จีปากเล็กน้อย พลางถามเขาว่าเรื่องคดีความเป็นอย่างไรบ้าง พีตายิ้มให้ กวาดสายตามองไปยังคอร์เนเลียที่เดินมาเปิดประตูรถ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง เขาตอบกลับด้วยความลำพอง พลางถามคอร์เนเลียถึงเรื่องที่เขาได้ยินมา สำหรับคอร์เนเลียแล้ว เขาแทบไม่รับรู้เรื่องราวคดีความของพีต้ามากนัก นอกเหนือไปจากข่าวจากหนังสือพิมพ์หรือตามสื่อต่างๆ อาจเพราะเขาเลือกที่จะเกษียณตัวเองออกจากงานมานานแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เขาต้องมานั่งอยู่กับพีต้าที่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังร้านซักรีด ตามคำสั่งของบูโน่ผู้เป็นทั้งเจ้านายและเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ตัวรถขับเคลื่อนไปจอดยังบริเวณสี่แยก เหล่าเด็กนักเรียนพากันเดินข้ามถนน ก่อนจะถูกพีต้าบีบแตรเร่งเร้า ในครั้งนี้พีต้าได้เล่าว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คู่กรณีต่างหากที่ทำผิดเอง เขาก็ขับรถมาดีๆ คอร์เนเลียพยักหน้า ควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบพลางคิดตามถึงสิ่งที่พีต้าเล่า เกี่ยวกับคดีความอุบัติเหตุรถชนที่เหมือนจะเป็นเหตุการณ์สุดแสนจะธรรมดา แต่มันกลับไม่ธรรมดาตรงที่พีต้านั้นเผลอทำให้คู่กรณีเสียชีวิต ส่วนอีกรายก็บาดเจ็บสาหัส โดยเขาเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อในเรื่องนี้เท่าไหร่ เนื่องจากตัวพีต้านั้นบอกว่าเขาขับรถมาในเลนของเขา ก่อนจะถูกคู่กรณีขับรถเข้ามาเบียดเลนจนเกิดการเฉี่ยวชน ทำให้เขารู้สึกโมโหแถมไม่พอคู่กรณีนั้นยังพยายามจะขับรถหนี ทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขับรถตามจนเผลอเบียดรถชนเข้ากับคู่กรณีจนเสียหลัก แต่ในมุมของคู่กรณีและสื่อหลายเจ้า พวกเขากลับพูดไปในทิศทางที่ต่างกันออกไป เพราะกล้องวงจรปิดมันชี้ชัดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นหากพีตาเลือกที่จะชะลอความเร็วรถและปล่อยให้คู่กรณีไปก่อนแถมไม่พอรถของคู่กรณีที่เฉี่ยวชนกลับไม่ปรากฏร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยแม้แต่น้อยจะมีก็แต่รอยสีรถของพีตาที่เบียดกระแทกเข้ากับรถของคู่กรณีแต่นั่นกลับไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเท่ากับพฤติกรรมของพีตาที่เปิดประตูรถลงไปหาเรื่องคู่กรณีโดยไม่สนว่าพวกเขาเป็นตายร้ายดียังไง เสียงเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวดังขึ้นเรียกสติของคอร์เนเลียให้กลับมายังปัจจุบัน เขามองไปยังพีตาที่กำลังเลี้ยวรถก็บอกให้เขาไปรับฟาริดายังโรงแรมแห่งหนึ่ง เชื้อโรค บทที่สอง สำหรับพีตาและฟาริดาเธอมันก็แค่อีตัวชั้นต่ำที่มั่วผู้ชายไปทั่ว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันคือความคับแค้นส่วนตัวเนื่องจากครั้งหนึ่งเขาเคยเดินเข้าไปพูดคุยกับเธอภายในบาร์ของพอซี่และด้วยหน้าตาและช่วงอายุที่ไล่เลี่ยกันผสมกับประวัติการขายตัวมันทำให้เขาเลือกที่จะเสนอเงินให้กับเธอแลกกับการให้เธอใช้ปากสำเร็จความใคร่ให้กับเขาแน่นอนว่าฟาริดารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้ตอบโต้เขาด้วยการสาดเหล้าใส่เขาตามมาด้วยคำต่อว่าอีกมากมาย จนทำให้พอซีต้องเดินเข้ามาพูดคุยกับฟาริดาย้ำเตือนกับเธอว่าพีต้าคือลูกชายของบูโน่หนึ่งในผู้มีอิทธิพลมากที่สุดของเมืองโพเนกจึงทำให้เธอสงบลงแต่กับปากของเธอนั้นยังคงด่าทอพีต้าอย่างหมูอย่างหมาและถึงแม้ว่าพีต้าจะรู้สึกอับอายและโกรธเคืองกับพฤติกรรมของฟาริดาแต่เขากลับทำอะไรไม่ได้มากนักเนื่องจากบาร์ของพอซี่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของเหล่าผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเสียงกระแอมดังขึ้นคอร์เนเลียหันไปมองยังพีตาในท่าทีสบประมาทเมื่อเขาเห็นฟาริดาเดินพ่นควันบุหรี่ออกมาจากตัวโรงแรมพร้อมแก้วกาแฟร้อนสำหรับพกพาเมื่อเธอเดินมาถึงรถก็หยุดชะงักเลื่อนแว่นดำลงมองไปยังพีตาที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยมองไปยังคอร์เนเลียเขาพยักหน้าเล็กน้อยพีตามองไปยังหญิงสาวผู้เคยทำให้เขาอับอายเดินมานั่งยังหลังรถเอ่ยปากบ่นไปต่างๆนานาถึงอาการป่วยของเธอที่มักจะเป็นในช่วงฤดูฝน จนคอร์เนเลียเอ่ยปากถามเธอเรื่องอาการป่วยพร้อมกับยื่นบุหรี่ให้แต่กลับถูกฟาริดาปฏิเสธแล้วบ่นเรื่องอาการเจ็บคอแถมหมอยังแนะนำเธอต่อว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ให้งดดื่มกับสูบบุหรี่อย่างจริงจังเนื่องจากคอของเธออักเสบและติดเชื้อ วัณโรคหรือเปล่า วัณโรคกับผีนะสิแค่ติดเชื้อนิดๆหน่อยๆ ฟาริดาเถียงกลับทันทีเมื่อได้ยินคำทักท้วงจากคอร์เนเลียก่อนที่ทั้งสองจะเอาแต่บ่นเรื่องสภาพอากาศแปรปรวนในช่วงนี้อีกทั้งอาการเจ็บป่วยเรื่อยเปื่อยก่อนจะวนมาพูดคุยกันเรื่องร้านซักรีดที่ฟาริดาต้องไปทำงานเนื่องจากตอนนี้เธอกำลังหลบหนีการตามล่าจากเจ้าหน้าที่ตรวจตราเมื่อพวกเขาทั้งสองพูดมาถึงตรงนี้ฟาริดาก็ไม่รอช้าที่เริ่มต่อว่าพีตาเขาหันไปมองเธอผ่านกระจกหลังด้วยความไม่พอใจ มองเหี้ยอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะมึงพวกกูคงไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจอย่างแรง สวนทางกับคอร์เนเลียที่บอกให้เธอใจเย็นๆ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟ เนื่องจากฟาริดาไม่หยุด ไม่ใช่แค่เธอไม่หยุด แต่เธอจะเล่าถึงความลำบากของตน นับตั้งแต่พีตาขับรถชนคนเสียชีวิต แถมยังหน้าด้านเปิดประตูลงจากรถไปหาเรื่องเรียกร้องให้พวกเขารับผิดชอบค่าเสียหายให้กับเขา ทั้งที่รถที่เขาขับในวันนั้นไม่มีเลขทะเบียน เป็นรถเถื่อน แถมตัวเขาเองก็ยังไม่มีใบขับขี่อีกด้วย ฉันอดสงสัยไม่ได้เลยว่าเธอใช้สมองส่วนไหนคิด หรือจริงๆแล้วเธออาจไม่มีสมองก็ได้ ตัวรถกระชากอย่างรวดเร็วจากการเบรกกระทันหัน ทำเอาฟาริดาพุ่งเข้าแทรกเข้าระหว่างเบาะหน้า พีต้ามองไปยังเธออย่างไม่สบอารมณ์ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ฟาริดาลดฝีปากลงเลยแม้แต่น้อย รู้ไหมในคืนนั้นที่ฉันปฏิเสธเธอไป ไม่ใช่เพราะเงินมันน้อยไปนะ แต่ฉันละรังเกียจที่ต้องนอนอ้าขาให้กับคนไม่มีสมองอย่างเธอ พีต้าได้ยินก็กำลังจะหันไปชกแต่กลับถูกคอร์เนเลียห้ามไว้ แต่เธอด่าผม พีต้าตอบกลับและหวังจะให้คอร์เนเลียช่วย แต่เขากลับตอกย้ำถึงที่ฟาริดาพูดว่า มันเป็นความจริงและเขาต้องยอมรับมันให้ได้ เนื่องจากผู้คนมากมายล้วนแล้วแต่เดือดร้อนจากพฤติกรรมของเขา รวมไปถึงพ่อของเขาอย่างบูโน่ที่รีบเสนอตัวออกหน้าออกตารับความผิดแทนเขาแทบจะทุกอย่าง ขณะพีตาลอยลำอย่างสบายใจ และดูจากพฤติกรรมของเขาในตอนนี้ เขาก็แทบจะไม่สำนึกต่อความผิดพลาดของตนเองเลยแม้แต่น้อย โถพีต้าน้อย ฟังลุงคอร์เนเลียหน่อยก็ดีนะ อายุจะได้ไม่สั้น ฟาริดาพูดแล้วหัวเราะออกมาก่อนจะชักชวนคอร์เนเลียพูดถึงนีน่าผู้เป็นเจ้านายของเธอว่าโชคดีแค่ไหนที่เธอไม่อยู่ในช่วงที่พีต้าก่อเรื่อง คนจะซวยเห็นจะเป็นพอซีที่เกือบถูกหิ้วเข้าซังเต แต่ก็นะ เขาแค่เกือบ แต่กับคนอื่นๆแล้วไม่ว่าเป็นเครือข่ายของบูโน รวมถึงกลุ่มแก๊งอื่นต่างก็ถูกหิ้วหรือจับตายกันจนเกือบหมด จากเหล่าเจ้าหน้าที่ตรวจตราที่ต้องการแสดงผลงาน ว่าพวกเขาสามารถกำราบกลุ่มผู้มีอิทธิพลได้อยู่หมัด จะว่าไปแล้วคอนนี่ ถ้าพีต้าเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจตรา ป่านนี้คงยศใหญ่น่าดู เพราะถ้าไม่มีเขาพวกเจ้าหน้าที่ก็คงไม่กล้าลุกขึ้นมากวาดล้างพวกเราหรอก คำพูดของฟาริดานั้นไม่ได้เกินจริงเลย เพราะตลอดเวลาเขาได้ยินข่าวจากสื่อต่างๆ ว่าพวกเจ้าหน้าที่ตรวจตราต่างได้รับแรงกดดันมากขึ้นจากประชาชน และสื่อมีคำถามมากมายว่าทำไมพีต้าถึงได้มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคู่กรณีไปหลายเท่า อีกทั้งพ่อของเขาอย่างบูโน่ก็รีบออกตัวเสนอหน้ากับสื่อมากมายว่าจะเยียวยาคู่กรณีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ไม่เคยกล่าวคำขอโทษใดๆเลย จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอก หากเขาจะไม่กล่าวคำขอโทษ เพราะเขาไม่ใช่คนทำ ขนาดคนพ่อยังไม่คิดจะเอ่ยปาก นับประสาอะไรกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาอย่างพีต้าล่ะ เชื้อโรค บทที่สาม มันเป็นความรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูก เพราะตลอดเวลานั้นพีต้าได้แต่เก็บความโกรธเคืองเอาไว้จากฝีปากของนางแม่มดอย่างฟาริดา แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะโต้เถียงกับเธอมากนัก เนื่องจากบูโน่พ่อของเขาสั่งมาว่า คอร์เนเลียกับฟาริดาจะพาเขาไปยังที่ปลอดภัย รอคอยจนกว่าเรื่องราวทุกอย่างจะสงบลงทำให้เขาต้องทนฟังคำพูดจิกกัดมากมาย จนเขาเกิดอาการเครียดออกมาอย่างเห็นได้ชัด เป็นอะไรไป ลูกพีต้าของพ่อบูโน่ แค่นี้ก็เครียดแล้วเหรอ คอร์เนเลียหันไปต่อว่าฟาริดาแล้วหันมาปลอบใจพีต้าว่า อย่าไปถือสาอีผีจ่อปากมาพูดเลย เธอก็เป็นแบบนี้เป็นประจำ ชี้ไปยังถนนเบื้องหน้า บอกให้เขาขับรถไปตามทาง เปลี่ยนไปถามฟาริดาเรื่องอาการเจ็บป่วย ในครั้งนี้เธอมีท่าทีใจเย็นมากขึ้น ก่อนจะเล่าเหตุการณ์ในวันที่เธอเดินทางไปตรวจร่างกายตามปกติ ว่าเธอแทบจะหัวใจวายเมื่อพยาบาลบอกให้เธอเจาะเลือดใหม่อีกครั้ง ไอตอนแรกฉันก็หลงคิดว่าเลือดฉันมีปัญหาหรือติดเชื้ออะโถที่ไหนได้ เลือดมันดันแข็งตัวเร็วไปนะสิ ผมละนึกว่าคุณเป็นโรคซะอีก พีต้าตอบกลับ กูไม่ได้คุยกับมึงไอ้เหี้ย ฟาริดาตอบกลับก็เป็นอีกครั้งนี้คอร์เนเลียหันมาบอกให้เธอใจเย็น แล้วบอกกับพีตาให้ขับรถไปอย่างเดียว เนื่องจากเขาเริ่มปวดหัวกับคนทั้งสอง ก่อนจะเล่าว่าเขาเองก็ไม่ค่อยสบายใจเลยในทุกครั้งที่ต้องเดินทางไปตรวจร่างกาย จึงเปิดโอกาสให้ฟาริดาถามไถ่ถึงสุขภาพของเขาต่อว่าเป็นยังไง ก็ทั่วไป ความดันไขมันในเส้นเลือด โรคคนแก่นั่นแหละ แหมแหมลุงคอนนี่ ฉันว่าลุงยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะ แบบว่าหุ่นอย่างลุงน่ะ sugar daddy ได้เลยนะ ขวัญใจสาวแก่แม่ไม้เสียงหัวเราะจากพีต้าดังขึ้นเช่นเดียวกับฟาริดา ที่ในคราวนี้เธอไม่มีท่าทีเป็นเดือดเป็นดานกับพีต้าแล้วทำให้คอร์เนเลียถึงกลับหัวเราะออกมาและได้ถามอย่างเชิงกับฟาริดาว่า เขาพอจะเป็น sugar daddy ของเธอได้ไหม คำถามนั้นทำเอาฟาริดานิ่งคิดไปครู่ ก่อนจะตอบในแบบที่เธอเป็นมากที่สุด ก็ต้องลองดูว่ามันคับปากกับสุดโคนแล้วเลยลิ้นไก่หรือเปล่า ทั้งสามคนหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานกับคำพูดของฟาริดา ขณะแสงแดดในยามสายสาดส่องเข้ามากระทบรถของพวกเขา เช่นเดียวกันกับภาพของรถมากมายที่จอดติดกันอยู่ใกล้บริเวณทางขึ้นทางด่วน เสียงบีบแตรดังยาวจากพีตา พร้อมกับตัวฟาริดาที่เปิดประตูโชว์นิ้วกลางใส่รถกระบะคันหนึ่งที่มักง่าย พยายามจะแทรกตัวเบียดเข้าเลนจนปิดทางขึ้นทางด่วน ไอหัวควายเอ้ย ขับรถอย่างนี้มึงไปขี่ควายเถอะ พีต้าตะโกนด่าออกมาก่อนจะเร่งความเร็วรถไปตามท้องถนนมุ่งหน้าไปตาม จี พี เอส ขณะฟาริดารีบก้มตัวลงนอนราบกับเบาะรถเมื่อเธอสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดริมทาง คอร์เนเลียจุดบุหรี่สูบอีกครั้ง พลางถามถึงเหตุผลที่แท้จริงกับพีตาว่าทำไมวันนั้น เขาถึงไม่คิดจะลงไปแสดงท่าทีเป็นห่วงคู่กรณี แต่กลับทำในสิ่งตรงกันข้าม พีต้าส่ายหน้าไปมายอมรับว่าเขานั้นทำตัวไม่เหมาะสมแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องแล้วเพราะคู่กรณีขับรถเบียดเข้ามาในเลนของเขาเอง
แต่เองก็แค่หยุดหรือชะลอรถได้ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมผมต้องทำด้วยล่ะ ในเมื่อผมก็ขับของผมอยู่ดีๆ พวกมันนั่นแหละที่ผิด
คอร์เนเลียถอนหายใจออกมาเสียงดังพลางกล่าวตักเตือนว่าสิ่งที่พีต้าทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องการแสดงขอความช่วยเหลือผู้อื่นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิดก่อนคือสิ่งที่ควรทำมากกว่าคือการค้นหาว่าใครถูกหรือผิดแต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำให้อีโก้ในตัวของพีต้าลดลงแต่อย่างใดในทางกลับกันมันกลับเพิ่มทวีมากขึ้นทุกทีเพราะเขากล้าพูดออกมาได้เต็มปากว่าพ่อของเขาสามารถจัดการให้เรื่องเหล่านี้เงียบหายไปได้ไม่เชื่อก็ดูได้จากตอนนี้ที่ข่าวนั้นเริ่มเงียบไปแล้วแต่คอร์เนเลียก็สวนกลับถึงคนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นพวกพี่น้องลีที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจตราทลายสนามม้าบ่อนไก่และบ่อนการพนันอีกมากมายที่พวกเขาเป็นคนคุมพวกยิวที่ถูกทยอยกวาดล้างจากการร่วมกับพวกจีนฮ่อบริเวณท่าเรือไหนจะพวกยวนที่ร้อยวันพันปีไม่เคยโดนก็โดนไปกับเขาด้วยทั้งหมดนี้แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นเพียงบริเวณเขตตะวันออกของเมืองแต่มันก็ส่งผลกระทบกับธุรกิจเป็นวงกว้างและจะไม่มีใครเป็นเดือดเป็นร้อนเลยหากคนควบคุมและเขตตะวันออกไม่ใช่พ่อของเขาอย่างบูโน่พีต้าส่ายหน้าไปมาพลางบอกว่าพ่อของเขารับปากกับทุกคนเอาไว้แล้วว่าพวกเจ้าหน้าที่ตรวจตรามันก็แค่ทำเป็นพิธีเท่านั้นไม่คิดจะจับจริงหรอก
ถ้ามันจริงก็ดีสิ พีต้า
คอร์เนเลียพูดอย่างสบายใจถามต่อถึงกำหนดการปล่อยตัวพีต้านึกคิดอยู่ครู่ก่อนจะบอกไปว่าราวหนึ่งถึงสองเดือนแต่อาจจะเร็วกว่านั้นเพราะตอนนี้เรื่องมันก็เริ่มเงียบลงแล้วคอร์เนเลียพยักหน้ารับฟังก่อนจะบ่นกับพีต้าว่าเขาปวดฉี่จึงชี้นิ้วไปยังทางเบี่ยง เชื้อโรคบทที่สี่
เฮ้ยจำไว้นะพีต้า ชีวิตนี้ถ้าเราปวดฉี่อย่าอั้น เพราะมันอาจทำให้เราเป็นนิ่วได้
คอร์เนเลียพูดแล้วเปิดประตูลงจากรถไป พีต้าทอดสายตามองไปยังคอร์เนเลียที่วิ่งไปยังพงหญ้ายืนฉี่อย่างสบายใจพลางบ่นด่าเขาว่าเป็นตาแก่ขี้โม้พูดมากโดยไม่รู้ว่าฟาริดาที่นอนแอบกล้องวงจรปิดอยู่ยังเบาะรถกำลังหมุนกระบอกเก็บเสียงยังบริเวณปากกระบอกปืนโคร เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขึ้นไกปืนหันมันไปทางท้ายทอยของพีต้าขณะพีต้าได้แต่นั่งทบทวนถึงสิ่งที่เขาได้ทำลงไปอีกทั้งเรื่องที่คอร์เนเลียได้ตักเตือนเขาแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับไม่ได้รู้สึกว่าตนผิดเลยแม้แต่น้อยเพราะถึงยังไงพ่อของเขาก็สามารถจัดการกับปัญหาพวกนี้ได้อยู่ดีและเมื่อเขาคิดได้เช่นนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างลำพองใจ ก่อนที่เสียงหัวเราะของเขาจะดับลงเมื่อลูกกระสุนปืนวิ่งผ่านท้ายทอยของเขาทะลุหน้าผากละเลงเลือดสีแดงไปทั่วกระจกหน้ารถพร้อมกับเสียงแตรรถลากยาวจากศีรษะของเขาที่ล้มลงฟาดเข้ากับพวงมาลัยเสียงรูดซิปกางเกงดังขึ้นคอเนเลียเช็ดมือไปมากับขากางเกงพลางบ่นเรื่องเสียงแตรรถที่ดังสนั่นไปทั่วรีบเดินตรงไปยังรถมองไปยังคราบเลือดสีแดงบริเวณเบาะคนขับเช่นเดียวกับรอยกระสุนปืนเดินไปเปิดประตูรถต่อว่าฟาริดาเรื่องที่เธอทำเสียงแตรดัง ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะลุงว่าไอเวรนั่นจะล้มหัวฟาดเข้ากับพวงมาลัยเธอพูดแล้วเปิดประตูลงจากรถช่วยคอเนเลียอุ้มร่างของพีตาไปไว้ยังเบาะหลังหยิบอุปกรณ์ทำความสะอาดออกมาเช็ดคราบเลือดพลางพูดคุยกันถึงเรื่องที่พีต้าได้ก่อเอาไว้ก่อนจะพากันขับรถไปยังจุดมุ่งหมายใน จี พี เอส ยังสุสานรถยนต์เปิดประตูลงจากรถเข้าไปจับมือกับอีชางลีคนของพี่น้องลีที่รออยู่ก่อนเช่นเดียวกับนีน่าที่ได้พาคนทั้งสองไปยังรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก อีกคันเปิดฝากระโปรงหลังเผยให้เห็นศพของบูโน่ที่นอนขดตัวอยู่ยังท้ายรถพลางเล่าถึงแผนการหลอกล่อให้พีตาขับรถไปรับคอเนเลียในระหว่างที่พวกเขาชักชวนบูโน่ไปยังศาลเพื่อเสนอเงินใต้โต๊ะให้อัยการปัดตกคดีของพีตาโดยหากรู้ไม่ว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆได้รวมตัวกันเจรจาข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่ตรวจตราและอัยการเอาไว้ว่าเรื่องของพีต้าและบูโน่พวกเขาจะเป็นคนจัดการเองแลกกับการที่พวกเขาต้องปล่อยตัวสมาชิกมากมายที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้และถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตรวจตราและอัยการจะรู้สึกอึดอัดใจกับเรื่องนี้เพราะถูกสื่อมากมายหายใจรดต้นคอแต่อีชางและนีนาที่เป็นตัวแทนเจรจาก็รับปากว่าพวกเขาและกลุ่มผู้มีอิทธิพลยินยอมจะเสนอส่วนแบ่งให้กับพวกเขาเพิ่มเป็นเท่าตัวและยินยอมแบ่งทรัพย์สินของบูโน่ให้พวกเขาครึ่งหนึ่งพวกเขาจึงยอมตอบตกลง
ปลาเน่าตัวเดียวทำเอาเสียทั้งหมด
อีชางพูดขึ้น
ก็ปลาเชื้อโรคมันเยอะอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นเขาจะมีบริษัททำความสะอาดไปทำไม
นีน่าตอบกลับและปิดฝากระโปรงรถมองไปยังคนของอีชางที่ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก ทั้งสองไปยังเครื่องบีบอัดรถยนต์มองไปยังตัวกำลังถูกบีบอัดรถให้กลายเป็นก้อนเศษเหล็กสำหรับนำไปรีไซเคิลก่อนที่นีน่าจะคิดได้ว่าทำไมพวกเขาไม่ทำการเผานั่งยางศพทั้งสองแทนที่จะเอารถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก ไปชำแหละอะไหล่เพื่อนำไปขายต่อ
เฮ้ย นั่งยางควันเยอะไป ซากก็เยอะ เชื่อกูสิวิธีนี้มันง่ายสุดๆ คงไม่มีใครบ้าจะผ่าเศษเหล็กดูหรอก
อีชางตอบกลับโห
ฉันเสียดายรถอะ
นีน่าตอบแล้วหันไปถามคอเนเลียว่าได้เตรียมรถสำหรับกลับไหมก็ถูกเขาถามกลับมาเช่นกัน
เอ้า ข้าก็นึกว่าพวกเองจะอัดรถแค่คันเดียว
คำตอบของคอเนเลียทำเอานีน่าถอนหายใจออกมา มองไปยังอี้ช่างอีกครั้งก่อนจะเอ่ยปากขอยืมรถเนื่องจากแผนการทั้งหมดเขาเป็นคนคิดค้นและได้ทักท้วงเขาต่อว่าให้บริหารพื้นที่เขตตะวันออกให้ดีกว่าบูโน่ละกันไม่อย่างนั้นจะเป็นเขาเองที่ต้องรวมเป็นหนึ่งกับก้อนเศษเหล็กพวกนั้น
If you like it, please click the subscribe button, like and share it. Thank you from us, Fu Lang Chi and Raúl Studio Music Time.